ราคาบิตคอยน์ BTC ขยับเข้าสู่ระดับสูงใหม่ วันนี้ 27 ตุลาคม 2568 มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทำให้ราคาบิตคอยน์ขยับขึ้น 2.74% จากราคาปิดวันก่อน ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในช่วงเวลาเพียง 24 ชั่วโมงราคาบิตคอยน์ติดที่ 114,593 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3.7 ล้านบาท แต่ทราบได้ว่าในช่วง 7 วันที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงราคาถึง 5.56% และข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อเช้าวันนี้เวลา 6:53 น.แต่ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวของเหรียญดิจิทัลอื่น ๆ ที่มีชื่อเสียงในวงการ ซึ่งมีการเคลื่อนไหวไม่ต่างกัน ดังนี้ETH ดีดขึ้น 5.52% ขณะที่เทเดอร์ USDT คงที่จากราคาปิดวันก่อนและ SOL ขยับขึ้น 3.32%ในช่วงเวลาเดียวกัน รายละเอียดราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีตามลำดับ 1 BTC 114,593.47 เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 2.74% 2 ETH 4,169.07 เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 5.52% 3 USDT 0.9999 เหรียญสหรัฐ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง 4 XRP 2.65 เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 2.15% 5 BNB 1,139.38 เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 2.07% 6 SOL 200.53 เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 3.32% 7 USDC 0.9996 เหรียญสหรัฐ ลดลง 0.02% 8 DOGE 0.2061 เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 4.79% 9 TRX 0.3009 เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 1.24% 10 ADA 0.6833 เหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น 4.30%แต่ที่น่าสนใจคือ การเคลื่อนไหวของราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่แตกต่างกันอย่างมาก ทำให้นักลงทุน และผู้ที่สนใจต้องการติดตามอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าว เป็นเพียงข้อมูลอ้างอิงเท่านั้น และอาจมีความคลาดเคลื่อนได้ จึงไม่ควรใช้เป็นข้อมูลหลัก ในการตัดสินใจลงทุน หรือซื้อขายผู้อ่านควรตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกลตหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ www.sec.or.th ก่อนทำการลงทุน